52 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้กลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์นะครับยูทูบเบอร์สายแซบสายกินคุณเฉลิมศรี แกออกซิงเกิลฮะชื่อเพลงว่าเพื่อนไม่ไหว
ค่ะ
ปรากฏว่าแค่แกปล่อยซิงเกิลออกมานิดนึงอ่ะ
อืม
มันไปมีความคล้ายแทบจะเหมือนกันเดะกับเพลงกอดความเจ็บช้ำของวง Safe Planet ให้คุณผู้ชมลองฟังกันก่อนอะลองฟังเพลงของคุณเฉลิมศรีเพื่อนไม่ไหว
ที่เป็นแค่เพื่อนกันใครจะไหว ที่ทุ่มไปทำไมไม่ให้รักกลับมาแค่เพื่อนกัน
อันนี้เพลงที่เพิ่งออกมานะ
ค่ะ
และลองฟังเพลงที่บอกว่าเขาถูกระบุเป็นต้นแบบก๊อปปี้เขามากอดความเจ็บช้ำของวง Safe Planet
ตัวเองกอดความเจ็บช้ำที่ฉันต้องเจอกับความผิดหวังตลอดมา น้ำตามันได้ไหลออก
โอ้โห
อื ม
มันก็เหมือนจริงๆ
อืม
แม้กระทั่งในตัวของวง Safe Planet เองเนี่ยอย่างคุณเอเลี่ยนนักร้องนำเนี่ยถึงกับโพสต์ข้อความว่าขำบวกน้ำตานะฮะ
ค่ะ
คนด่าเลยเอาตรงๆด่าเฉลิมศรีก๊อปปี้
อืม
คุณเฉลิมศรีไลฟ์ยอมรับว่าก็วงนี้คือแรงบันดาลใจ
อืม
ก็วันนี้ก็ออกมาขอโทษทุกคนนะคะที่ ทำให้ผิดหวังแล้วก็มิกคงไม่ได้ปล่อยเพลง ของมิกแล้ว ขอโทษที่ เราไม่ได้ ชี้แจงหรือไปขออนุญาตตัว teaser อะมิกพยายามที่มันปล่อยออกไปอะ พอมันไปทำช้ามันก็เหมือนมากแต่มิกก็คือเอาตรงนั้นมาเพื่อมาทำต่อยอดเพื่อให้มันเป็น inspire เพราะมิกคลิปเบื้องหลังอะมิกก็พูดอยู่แล้วแบบขอบคุณแรงบันดาลใจนะคะที่ทำให้มิกอยากร้องเพลง อยากทำเพลงขึ้นมาทั้งที่มิกไม่เคยทำเพลงเลย
เนี่ยครับ คือก็ยอมรับแหละว่าเสียงเพลงของเพลงนี้ชอบมากมันดังก้องในหัวมันเลยกลายเป็นแรงบันดาลใจ
ก็อย่างที่มิกบอกตอนแรก
มันจึงออกมาเป็นเพลงใหม่ซึ่งคล้ายกับของ original มากทีนี้คนเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณกอล์ฟ Fucking Hero ซึ่งร่วมงานอยู่กับคุณเฉลิมศรีด้วยเนี่ยไม่ได้เตือนหรอ
เออ
ก็
มันมีเรื่องลิขสิทธิ์นะแบบนี้
คุณกอล์ฟยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรแต่เจ้าตัวบอกงั้นขออนุญาตไม่ปล่อยเพลงนี้แล้วคือปล่อยออกมาเหมือนเป็นน้ำจิ้มให้ฟังแค่สั้นๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกทัวร์ลงอย่างหนัก